สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการ ฟักไข่หอยเชอรี่สีทองนะคะ นี่คือวิธีการฟักของกิฟนะคะ กิฟก็จะเก็บไข่หอยมาไว้ แบบนี้ใส่ตะกร้าที่มีรูข้างล่างแล้วก็ แบบนี้นะคะทุกคน ประกอบไปด้วยขวดน้ำแล้วก็ cable tie แล้วก็ นี่เลย มือใหม่ต้องทำแบบนี้เลยนะคะ มือใหม่ก็ทำตามได้เลย วิธีการฟักไข่หอย นี่ก็จะเป็น ลูกหอยทั้งหมดนะคะ ลูกหอยทั้งหมดที่แตกตัว แบบนี้ นะคะ นี่ ถ้าเป็นสีนี้อีกประมาณสัก วันสองวันเขาก็จะ แตกตัวออกหมดแล้วนะคะ ถ้ามันเป็นสีแบบออกแบบนี้ อีกไม่นานก็จะแตกตัวลงนะคะ เป็นลูกหอย แบบนี้นะคะเห็นไหม นั่นก็ลูกหอย ที่เกาะตาม สาหร่ายเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ลูกหอยหมดเลยนะคะเห็นไหม กิ๊บก็จะใส่ ออกซิเจนให้เขานะคะ บ่อละ สาย ใส่ออกซิเจน ทั้งหมดเลย4บ่อ แต่ว่าอันนี้คือ อนุบาลของเขา ที่กิ๊บเพาะไว้ ก็จะประมาณนี้ นะคะ อันนี้คือมันมีหลายไซส์นะคะทุกคน มีไซส์เล็กแล้วก็ เหรียญ10ก็มีไซส์ประมาณเหรียญ10ก็มีทุกไซส์เลยถ้าบ่อนี้ อุ้ยทำไมเยอะจัด ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะพาไปดูบ่อพ่อแม่พันธุ์ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ย เขาจะ กินดีมากๆ แต่ตัวนี้กำลังจะไข่ อันนี้คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ของกิ๊บที่กิ๊บพ่อเลี้ยงไว้ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน กิ๊บก็จะให้ใบตำลึง อันนี้คือสต็อกไว้ เพราะว่าพรุ่งนี้กิ๊บก็จะออกงานวิ่งงานแล้ว โอ้เว้าลาวดีกว่านะ บ่ต้องเว้าไทยดอก มื้ออื่นกิ๊บจะแล่นดินแล้วนะทุกคน กิ๊บก็เลยแบบสต็อก <laughs> ใบตำลึงไว้นะ ให้แม่เอาให้มันกิน เพราะว่าอาจจะได้นอนบ่อประมาณ 2 มื้อ 2 มื้อถึง 3 มื้อหรือเปล่า ถ้างานออกอาจสิประมาณ 3 มื้อนะ อาจสิประมาณนี้ที่ให้มัน อันนี้เปลือกสีทอง เพราะว่ากิ๊บจะแยกกัน เราไปดูเปลือกสนิมกัน เปลือกสนิม เปลือกสนิมก็จะประมาณนี้ อันนี้เปลือกสนิม อันนี้เปลือกสีทอง ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ หรือว่าอยากทดลองเลี้ยงหรือว่าจะเลี้ยงสร้างรายได้ก็สอบถามกิ๊บได้นะคะทุกคน ขั้นตอนการเลี้ยงทำยังไง การเพาะไข่ทำยังไงนะคะ กิ๊บก็มีวิธีการเพาะไข่วิธีการเลี้ยง ให้ทุกคนได้สอบถามนะคะสำหรับใครที่สนใจไข่เชอรี่สีทองนะคะ ก็ติดต่อกิ๊บมาได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรกิ๊บจะลงในคลิปให้นะคะ ทุกคนสามารถโทรมาติดต่อกิ๊บได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย